สวัสดีครับมาดูอนันตโชคแบบเล่มกันครับ วันนี้ ผลของงวดที่แล้วเนาะ ดาวพระศุกร์ ก็เข้านะงวดที่แล้วเข้า21ดาวพระศุกร์เข้า21นี่ วิเคราะห์หวยสยามเนี่ย21มันคาน อันนี้ เข้า36เนาะ อาจารย์พิชิตในไอ้นั่นก็มีเนาะ ในไอ้อะไร แบบใบ อันนี้ อาจารย์เกิกไกลก็เข้าไปที่21ตรงๆเนาะงวดที่แล้ว อาจารย์สุรชาติต้องมี30งวดที่แล้วเข้า3เนาะ อันนี้ เข้าออนไลน์ก็เข้าไปที่63โดยได้โลก็เข้าไปที่12อันนี้ก็เข้า อันนี้ก็เข้านะ นางฟ้าโปรยทรัพย์นี่ก็เข้าใน63งวดที่แล้ว แต่ให้เลขท้าย2ตัว นี่ นี่ก็เข้า มาดูเล่มใหม่เลยเดี๋ยวมันจะยาว เนาะ สำหรับ วันที่2ธันวาเนาะ อันนี้งวดที่แล้วเข้านะ21แต่ไม่เข้า63เนาะ นี่วันนี้ ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ อาจารย์แห่งนิยม แห่งนิยมไม่เข้า โหนพารวย งวดที่แล้วไม่เข้าอันนี้ก็ไม่เข้า อันนี้ แจ็คพอต นี่แอดตามนี่ตามอันนี้นะ1248นี่ มันจะเข้าให้ทุกงวดเนาะ10 หน่วย ยันพิชิต03วิเคราะห์หวยสยามงวดนี้0347เด่น4เด่น0เด่น3เด่น7นี่งวดที่แล้วเข้าตรงนี้ นะข้างหน้าไม่เข้าเข้าตรงนี้ ที่จับคู่นี่ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าอาจารย์เกิดไกล อาจารย์เกิดไกลในงวดที่แล้วเข้านะ อาจารย์ สุรชาติ นี่ก็งวดที่แล้วเข้าเลขเด่น งวดที่แล้วไม่เข้าตรงนี้นะบอกไว้ก่อน เราก็ต้องตามไปที่มันเข้าเนาะ เพราะว่าเพิ่งลงแค่งวดแรก รวยได้โล่37เด่นไว้ที่3กับ7ล็อกออนไลน์ชี้ทางรวย หวยรัฐ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะงวดที่แล้วงวดนี้เด่น6เฮดก็ชอบนะ6นะงวดนี้นะ9 6กับ9ดูสัก 2-3 งวดเดี๋ยวแอดจะตัดให้ นะ นี่งวดที่แล้วก็เข้าอันนี้รางวัลที่1ก็เข้า เลขท้าย2ตัวก็เข้าเด้อ ก็มูลรางวัลที่1 825เลขท้าย2ตัว709 นางฟ้า นางฟ้าโปรยทาน งวดที่แล้วไม่เข้าเนาะไป ให้ล่างไปขึ้นบน อันนี้ก็งวดที่แล้วให้รางวัลที่หนึ่งแต่ไปออกเลขท้ายสองตัว นะ นี่เลขเด่น เลขเด่นงวดที่แล้วเข้าเด้อ เด่น5349มันก็มีน้อยนะ นี่เปล่า 30 3003เนี่ย ระวังเด้อ เมื่อกี้ลืม งวดที่แล้วมันเข้าเนาะ ตรงนี้เข้านะ 2358 8740หน้านี้ งวดที่แล้วเข้านะ งวดที่แล้วเข้า6งวดนี้มี03เช่นอูเช่นอูงวดที่แล้วเข้าไปที่3เข้าตัวเดียวงวดนี้ให้มานี่ เลข3ตัว มาดูอันนี้กัน ฝันเห็นเด่นชัด827นี่จับมือกันรวยแน่ๆเลย
เฮ้ยหลังแต่2 ทุ่มเลยว่ะ
สี่แยกวัดใจ ใช่ไม่ใช่
งานยาใหม่ นานแล้ว
รวยอีกแล้ว หวยทองคำปลดหนี้ หนีจน แปดเหลี่ยมนะ นี่ประมาณ16หาง ที่แล้วนี่เข้าล่างนะ เข้า1เข้า21ด้วยเข้า2ตัว เศรษฐีก็เข้างวดที่แล้ว เศรษฐีใหม่ VIP งวดที่แล้วไม่เข้า สาริกาลิ้นทองงวดที่แล้วเข้าไม่เข้าเลย นะ พารวย พวกนี้มันก็มีอยู่ในอาจารย์เดชตรงนี้นะ ในใบก็มีนะแต่อันนี้ เลขเงินล้านเนี่ย
เขา
เลขเงินล้านเนี่ยงวดที่แล้วไปขึ้น รางวัลที่หนึ่ง งวดที่แล้ว2163นะของงวดที่แล้วนะ21กับ63ดูงวดนี้ เลขเงินล้าน เลขเงินเลขทอง อาจารย์เดช นะ เดี๋ยวหน้านี้กัน แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าล่าง เลขท้าย2ตัวงวดที่แล้ว พวกนี้ไม่เข้า ไม่เข้าก็ข้าม แสนเฮงก็ไม่มี อันนี้งวดที่แล้วเข้านะ อันเนี้ย รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วไม่เข้าไปเข้าเลขท้าย เรื่องนี้ก็ไม่เข้านะงวดที่แล้ว ก็เพิ่งเปิดก็ยังไม่รู้ มันจะเด็ดแค่ไหน นี่เข้างวดที่แล้วเข้า มิสเตอร์มันนี่เนี่ย มิสเตอร์มันนี่ นี่ไม่เข้างวดที่แล้ว
อะไรอีกกินอะไรอีกลูก นอนอะไร
นี่เข้านะงวดที่แล้ว
นอน
อันนี้ก็เข้า รางวัลที่หนึ่งก็เข้าตรงๆสองตัวนี้ก็เข้าตรงๆ อันนี้งวดที่แล้วไม่เข้า อันนี้ก็ไม่เข้าเนาะ ที่เหลือมันก็ไอ้นั่น ยังไม่รู้ มัน อย่างอันนี้ก็งวดที่แล้วไปลงเลขท้ายสองตัวอันนี้ขึ้นรางวัลที่หนึ่ง เรื่องนี้จะเป็นยังไง คอยดูกันต่อไปเด้อ จบเพียงแค่นี้แหละคลิปนี้ ยาวมาก15 นาที โคตรยาวเลยเนี่ย โอเคนะ นี่เด้อ เน้นไปที่นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ